ไดฟูกุช็อกโกแลตดูไบค่ะ เขาฮิตกันมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ลองซื้อมาชิมค่ะ กล่องนี้ 140 บาทซื้อมาจากแม็คโครบางพลีเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ แป้งจากการสัมผัสก็คือ นุ่มยืดดีนะคะ ตัวแป้งหวานนิดๆ ไส้อร่อยอ่ะ เส้นคูนาฟ่าเขาจะมีความกรอบๆ รสชาติใช้ได้เลยนะไส้อ่ะ ตัวแป้งถือว่าโอเคนะคะ แต่ตัวไส้เนี่ยส่วนตัวนะว่ามันอร่อยเลยแหละ กินพร้อมทั้งแป้งและไส้ในคำเดียวกันคืออร่อย ก็ลองซื้อมาชิมกันได้นะคะ เห็นมีแบบ อีกสองแบบอะมีที่เป็นไส้สตรอเบอรี่ป่ะถ้าดูไม่ผิด แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น อันเนี้ย แต่ไม่ได้ซื้อมา อันนี้อร่อยไหมอะคอมเมนต์บอกหน่อย ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวจะซื้อมาชิมดูค่ะ ไปละ